ศึกซักฟอกวันแรกอาจเรียกได้ว่ารัฐบาลเดินเกมป่วนสมาธิฝ่ายค้านค่ะเพราะใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการประท้วงฝ่ายค้านเสียมากกว่าขณะที่สสพรรคไทยสร้างไทยนะคะก็อภิปรายทักท้วงนะคะเรื่องของนโยบายคาสิโนของรัฐบาลว่าไม่ได้มีการแจ้งต่อกกตในการหาเสียงค่ะทั้งนี้ก็อภิปรายพบว่านะคะมีการพิจารณาร่างกฎหมายที่เป็นการปูทางเอื้อกลุ่มนายทุนที่จะมาลงทุน Entertainment Complex ด้วยค่ะ หลังจากที่ฝ่ายค้านเปิดซักฟอกในสภานำโดยผู้นำฝ่ายค้านเปิดประเด็นเรื่องของดีลแลกประเทศค่ะจากนั้นสสพรรคการเมืองฝ่ายค้านก็ลุกขึ้นอภิปรายตามประเด็นและเนื้อหาที่ได้เตรียมไว้นายชัชวาลแพทยไทยสสจังหวัดร้อยเอ็ดพรรคไทยสร้างไทยก็มาในลุคผ้าขาวม้าคาดเอวนำข้าวสารมาประกอบการอภิปรายหยิบยกรัฐบาลไม่ได้ทำตามนโยบายที่แถลงต่อรัฐสภาค่ะเช่นนโยบายการเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรสามเท่าไม่ได้แก้ปัญหาเรื่องของโรคระบาดในวัวไม่ได้แก้ปัญหาปลาหมอคางดำขาดภาวะผู้นำไม่ได้สร้างความเชื่อมั่นต่อประชาชนยังกล่าวถึงนโยบายคาสิโนที่พรรคเพื่อไทยนั้นไม่ได้ระบุในนโยบายหาเสียงที่แจ้งต่อกกต.ค่ะโดยอ้างอิงข้อมูลว่ารัฐบาลประเคนทรัพย์สินของรัฐเพื่อแลกเปลี่ยนกับนายทุนนำมาซึ่งการแลกเปลี่ยนกับ Entertainment Complex และเห็นว่ามีการทำคาสิโนที่จะเกิดผลกระทบในมิติทางสังคมต่อประชาชนตามมาด้วยค่ะ
พอการเมืองเข้าไปแทรก ไปหาประโยชน์ก็แก้ไขวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งการท่าเรือให้ผิดเพี้ยนไปจากเดิม นี่คือการเตรียมการอย่างเป็นขั้นเป็นตอนในการใช้อำนาจจากอสังหาริมทรัพย์ของรัฐ และเตรียมการใช้งบประมาณในการพัฒนาอสังหาเพื่อประโยชน์ในโครงการ Entertainment Complex ส่อกระทำการทุจริตเชิงนโยบายอย่างชัดแจ้ง ท่านนายกรัฐมนตรีจึงเป็นเพียงหุ่นเชิดของนโยบายนี้ครับจะปฏิเสธข้อกล่าวหานี้ด้วยเหตุผลอย่างไร ทั้งการแก้พรบการท่าเรือทั้งการเตรียมแผนพัฒนา โดยใช้งบประมาณของรัฐบาลไปสนับสนุน ท่านประธานครับ หากโครงการนี้ดำเนินการไปจนแล้วเสร็จ ผมเกรงว่าจะสร้างความเสียหายให้กับประเทศชาติและประชาชน
จากนั้นนายจุลพงษ์อยู่เกตก็ย้ำประเด็นเรื่องของมรดกที่ดินอัลไพน์ที่นายกแพทองธารชินวัตรอภิปรายว่าเป็นที่ธรณีสงฆ์ไม่สามารถซื้อขายได้และครอบครัวตระกูลชินวัตรไม่ยอมคืนที่ดินให้กับวัดค่ะแต่ว่าใช้อำนาจฝ่าฝืนความเห็นของคณะกรรมการกฤษฎีกาจนเรื่องเข้าสู่คดีฟ้องร้องและท้ายที่สุดตระกูลชินวัตรได้รับประโยชน์โดยไม่ถูกเพิกถอนรายการจดทะเบียนตามคำสั่งของอธิบดีกรมที่ดินและชี้ว่านายกต้องทราบดีว่าที่ดินของอัลไพน์นั้นมีปัญหาจะต้องคืนให้กับวัดแต่จนถึงทุกวันนี้กลับพบว่าขบวนการที่จะทำให้ เป็นที่ดินของตนเองค่ะแล้วในท้ายที่สุดก็ถูกนำมาเป็นเกมต่อรองกับคนในรัฐบาลปัจจุบันกับกรณีที่ดินเขากระโดงจนเกิดปัญหาไม่ลงรอยในพรรคร่วมรัฐบาลพรรคภูมิใจไทยและเห็นว่านายกรัฐมนตรีเห็นผลประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าประโยชน์ส่วนรวมค่ะ
นายกรัฐมนตรีต้องรู้ดีรู้อยู่แก่ใจ กินอยู่กับปากอยากอยู่กับท้องรู้ว่าเป็นที่ธรณีสงฆ์ แต่ก็ยังอยากฮุบที่ดินไว้เป็นของตัวและครอบครัว ถ้านายกรัฐมนตรีเป็นชาวพุทธที่ดีและไม่ได้มีเจตนาฮุบที่ดินวัดต่อไป ท่านต้องเตรียมถวายที่ดินคืนให้กับวัดตั้งแต่ตอนนั้นแล้วครับ แต่นี่มันผ่านมาหลายปีมันไม่ใช่อย่างนั้นสิครับ จนถึงทุกวันนี้ณเวลานี้ มันมีขบวนการพยายามฮุบที่ดินของวัดเป็นของตัวเองต่อไป และยังมีความพยายามใช้อำนาจพยายามเตะถ่วงการเพิกถอนการโอนที่ดินจนถึงทุกวันนี้ และในท้ายที่สุด ก็ถูกนำมาเป็นเครื่องมือในการต่อรองแบ่งปันผลประโยชน์ระหว่างกลุ่มการเมืองในรัฐบาลชุดนี้
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีก็ลุกขึ้นชี้แจงสั้นๆเพียงครั้งเดียวค่ะหลังจากปฏิเสธข้อกล่าวหาการอภิปรายของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณสสพรรคพลังประชารัฐในการอภิปรายจากนั้นนายวิโรจน์ลักขณาอดิศรค่ะสสพรรคประชาชนก็มีการประท้วงเป็นระยะระยะค่ะทำให้ทีมพิทักษ์ข้อประชุมของสภาพรรคเพื่อไทยก็ลุกขึ้นประท้วงด้วยขอให้นายวิโรจน์นั้นขอถอนคำพูดเช่นคำว่ากี้กี้ค่ะน่าจะล้อมาจากเสียงร้องของลูกสมุนในละครญี่ปุ่นสมัยก่อนหรือว่าคำว่าไม่รู้สี่รู้แปดที่ฝ่ายรัฐบาลล้อว่ามาจากคำที่ไม่สุภาพหรือการประท้วงของนางสาวขัตติยาสวัสดิผลค่ะสสพรรคเพื่อไทยขอให้นายจุลพงษ์นั้นอภิปรายในเนื้อหาในการบริหารราชการแผ่นดินในช่วงสองปีไม่ให้ไปไกลถึงอดีตค่ะ ค่ะคุณพึ่งนภาคะส่วนบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรหลังจากอธิบายอภิปรายเสร็จนะคะก็ได้ลุกออกจากที่ประชุมสภาไปในทันทีรวมถึงนางสาวแพทองธารนายกรัฐมนตรีค่ะหลังจากที่ได้ปฏิเสธข้อกล่าวหาก็ลุกออกจากห้องประชุมแต่ว่าจนถึงขณะนี้ก็ยังอยู่ในที่ประชุมสภาอยู่ค่ะ